ในวิดีโอนี้ผมจะมาบอกวิธีสู้บอสตัวแรกในเกม Demon's Souls แบบง่ายๆ จริงๆบอสตัวนี้เกมไม่ได้บังคับให้เราต้องจัดการมันได้นะครับ แต่เพื่อความท้าทายผมจะบอกวิธีสู้บอสตัวนี้ให้ดู เริ่มมาผมจะวิ่งเข้าไปทางซ้าย แล้วอ้อมไปทางด้านหลังของบอส ล็อกเป้าแล้วโจมตีจากทางด้านหลัง ให้เรายืนไปชิดตัวบอสไว้ พอมันหันไปทางไหนให้เราอยู่ด้านหลังมันไว้ตลอดนะครับ พอมันกระโดดให้เราถอยหลังมานิดนึง ก็จะหลบการโจมตีมันได้ เบี่ยงตัวไปด้านหลังของมันนะครับ แล้วค่อยตีตูดมัน ฟันตูดมัน พอมันกระโดดให้เราถอยก่อน แล้วค่อยเข้าไปสวน ข้างหลังมันเป็นที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ พยายามหลบไปข้างหลัง <laughs> แก้มก้นมีกระตุกด้วย ชิวๆครับ ฟันตูดมันอย่างเดียว ถอยมานิดนึง แล้วก็ค่อยเข้าไปโจมตี นี่แน่ หมุนไปด้านหลังมัน แล้วก็เข้าไปโจมตีอีก ง่ายครับ พอมันกระโดดบ่อยๆเนี่ย ยังชิว นี่ โดนอีกแล้ว ขอฟันตูดหน่อย เราก็เดินหมุนไปด้านหลังมันแบบนี้นะครับ มันโจมตีมาก็ไม่โดน หมุนไปด้านหลังมันอีก เลือดมันเหลือนิดเดียวแล้ว อีกนิดเดียว เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย จัดการเจ้าบอสก้นใหญ่ได้สำเร็จแล้วนะครับ ง่ายสุดๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้ดูวิดีโอสู้บอสตัวอื่นด้วยนะครับ